น่าจะทางฝั่ง ไหมนิดนึง ประมาณนี้มั้ง โอเค
ห้องโคตรมืด
<laughs> ตกใจหมดเลย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวสร้างพื้น
ไอ้น็อตลองเอาปืนไฟเผา
อืม พออะไรอ่ะ
เผาพื้นมันอ่ะ
อ๋อเอาพื้นนึงตอนนี้พื้นยังอยู่ไหม
อยู่
คือหายไปแล้ว
อ้าวเหรอหายแล้วเหรอ
อ๋อหายไปแล้ว
นึกว่าอยู่ถาวรซะอีก
โอ้ยเกินนั้นนั้น
ทำไมพี่โดดขึ้นไม่ได้วะ
<laughs>
<chuckles>
คือ เอ๊ะเสียงอะไร เหมือนได้ยินอ่ะ
เอ๊ะ quest รอง
ไอตัวนั้นไปลองเออ
มันบินเร็วจังวะ
ไอ้น็อตเผาทีเดียวใช่ไหม
เอาทีเดียวอ่าใช่ตัวไปลองของทีเดียว
นั่นนั่นมันบินไปแล้วนะ
โอเคได้ได้ได้ผมเอง
อุ้ย
เป็นนิต้า
เสียงอะไรวะ
ตรงนี้มีทางไปด้วย
โอเคกดนิต้า
เสียงเหมือนอะไรกำลังจะมาเลย
มาแน่มาแน่
มันแน่
อุ้ยอุ้ยโดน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 อะไรโดนอะไร
โอ้ยเออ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 
ความคิดไง
ทางไปต่ออยู่ตรงนั้นแต่เสียงที่เสียงอะไร โอ้ my god
ระเบิดไม่เท่เลยระเบิดโคตรกากเลย
ตุ้ม ไฟเออร์
โอ้ ตาหน้าเล่นสายนี้ต้องเปลี่ยนระเบิดกลับแล้ว ระเบิด ระเบิดนี่เอาไว้เกี้ยมเฉยๆอะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ โคตรกาก ตรงนี้มีมอไข่
โอเค
เยอะจัด
โอ้ยโอ้ยโดน
โอ้ยเออ
อุ้ยอุ้ยโดนอะไรเอ้ยเพิ่งเห็นเอ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นอีโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
ตรงนี้ก็มีทางไปต่อว่ะได้หลายทางเลย
เนี่ย เออไอเนี่ย
มิตามินาปาตี้
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ quest รองอ่ะ
โอ้ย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 เดี๋ยวนั้นนี้อะไรอี
เพื่อนน็อตไงน็อตมีเพื่อนเป็นแมงมุม
โอ้ โอ้ขออยู่ไหน
โอ้
<laughs> อะไรอ่ะน็อต
ทำ
เปล่า
นี่ลงไปแล้วขึ้นไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนั้นนิต้าเลยโอ้ยหมดสติ
ข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรบ้างอ่ะ
ข้างล่าง
เอ้ย โอ้ยมีแร่อัปเกรดอาวุธคอปป้า
ป้าอ๋ออันนี้
สวยงามดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย
งั้นไปต่อเลยนะ
อืมไม่เจอละ
โอ้
เอาน็อตเอาใส่มอลลี่หรือยังอ่ะได้แค่นั้นเหรอตอนแรกคิดว่าครบ
ยังยังไม่ได้ใส่ทีมอลลี่อยู่ไหน
แต่ว่ายังเหลือ
มอ ในในตัวเหลือสามแปดอะของเรา
quest รอง ยังเหลือ quest รอง
เรียบลอง มอลลี่เรียกมอลลี่เลยเดี๋ยวมอลลี่ขอฝากของหน่อย
ล่าเลย
มอลลี่เดี๋ยวนะทางไปต่ออยู่ตรง
เออนะพี่ที่ mark ไว้อ่ะที่มันเป็นต้องขุดดินอ่ะหายไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่นี่นี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวฝากของมอลลี่ไป
จัดไป
ไอ้น็อตเรียกออลลี่ไปด้วย
ปึ๊บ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 โอเค
ยังเหลือเออไอตัวหนึ่งอ่ะ
โอเค
เรียก supply มาอันหนึ่งแล้วกัน
ได้เอาเลย
นิต้าเยอะเหลือเกิน
ปล่อยแก๊สอีกอะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบิน
เออว่ะเติม supply สักรอบ
supply อ่ะ
โอเค
อืมเรียบร้อย
ขออัน
quest รองอยู่ไหนอะตัวเดียวแล้ว
เหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ
เออจะได้จบจบ
ป้อมปืนพี่ยิงบอสอยู่
เจอเจอ quest รองได้ยินอยู่
ได้ยินเหรอ
นี่ไง
ยิงเลย
อืม
ได้ปะ
ไหนอะนี่อยู่ไหน
ข้างในนี่ก็ได้ยินโอ้มอใครเยอะจัด
ครบแล้วดิ
โอ้ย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 คนคน
นี่ใครอยู่ข้างในเนี่ย
กู
ระเบิดโคตรกาก
อ่ะเฮ้ยมันดีหรือเปล่าแบบวงกว้างไง
ใช้อันแรกดีกว่า
A secondary objective has been
ไปครบละ
เรียบร้อย
achieved. Bonus will
สวย
ไป
be transferred to your accounts on mission completion.
กลับเลย
นี่ อีกงั้นเรากดสะพายไปเลย
เออในพอปิดโคมแล้วมันไม่เป็นอ่ะ เป็นที่ ซี พียู
อ่า
ป่ะ
อาจจะอาจจะไม่ไหว
เดือด
ซี พี ยูอาจจะ
กาก
Drop pod en route.
บึ้ม
Hang in there.
บึ้มเลยโอ้ย
พอปิดปิดโคมแล้วแบบไม่เป็นเลยอ่ะ
ตอนกดไปยังอ่ะ
อืม
กดอะไรพี่
ตอบตอน
กดไปแล้วพี่
ดอกพอร์ต ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยกดเลย
อ๋อจะเรียกเรียกอีกอันหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่หมายถึง
กดแล้วเนี่ยมา แล้วเนี่ย
Drop pod has arrived. The mule has been
ห้านาที
ไปละ
called back.
ไป
Drop pod
ไป
ไปด้วย
departing in T minus five minutes.
อ้าติด
อ่ะหัวติด
<laughs>
<laughs>
ไอ้มอลลี่นี่มัน
โอ้ ก็กด
ไอวิ่งตัดกระสุน
ดีมากเนาะ
เออโทษ
รอด้วยโอ้ใครทำทางไว้เนี่ย
รอด้วยติดใครเนี่ย
นี่ทางใครขุดเนี่ย
<laughs>
ทางไอ้น็อตเอง
โอ้ อืม อุ้ยอะ โอเคฝากฝากของฝากไว้ก่อนไปแล้วกัน อะตุ้ม
อะโตเมตา โอ้โห
หรือเปล่า
ทางยากอีกแล้วพาไปไหนเนี่ย
ขึ้นข้างบนวะ
ข้างบนเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนบน
<laughs>
ฮะ
โอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
Drop pod departing in T
อ๋อ
เค
minus four minutes.
หลงแล้วอ่ะ มันมืดมากเลยมันมองไม่เห็นเลยวิ่งกันตรงไหน
อันนี้ ไอทางที่ยากอยู่ที่ยาก
หญ้าเยอะ
หญ้าบัง
หญ้ามันบัง
เออทางยากเนี่ย
เอ้า
นี่นี่ทางนี้
โอ้ย ตกใจหมดเลยโอ้โห
นี่มากันครบหรือยังเนี่ย
ไปไป
น่าจะครบแล้ว
ใครล้างท้ายเนี่ย
ไม่ใช่เราอ่ะที่เล่น
เดินตามหลังน็อต
เนี่ยถึงแล้ว
แล้ว
อุ้ย
โอ๊ย
The mule has docked,
แมลง
โอ
initiating launch sequence.
้ยโอ้ อุ้ยเผาได้ไหมอันนี้
แล้ว
เผาไม่ได้อ่ะหรือได้ อันหนึ่งนะ
<laughs> ใครใช้สลิงมาพี่อาร์มเหรอ
เพิ่งเห็นว่ามาผิด
เข้าไปฮะ
Drop pod departing in T minus three minutes.
ไอ้ น็อตสลิงยิงปืนไฟมาโทษโทษ
เออ
Are you shooting at me?
ทำไมไม่ผ่านอ่ะ ขาดใครเหรอ
เหลืออีกคนนึงไม่เข้ามา
เข้าหมดแล้ว
แต่เราหมดแล้วนะ
เอ้าเออว่า
อ๋อ
Extraction commencing.
บั๊ก
Good work.
มอลลี่ยังไม่เข้า
ทุกคนเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปพักก่อนนะเดี๋ยวเจอกันถ้าจะเล่นต่อ
โอเค
ได้ได้ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเกมหน้า
เจอกัน
ไปฟาร์มกันก่อนก็ได้นะ ตัวเนี้ยมันเวลสูงแล้วอ่ะ
อ่ะฮะ
จะไปฟาร์มกันสามคนก่อนก็ได้ พออยู่ละ
จะเล่นกันต่อวะล่ะ
ได้หมด
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาแจม
ทำไมเนี่ยเวลไปไวขนาดนั้นวะ
เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียว
ไม่คือเวลมึงก็เท่ากูนะเวลตัวสิบสองอะ แต่เวล
เล่น
perk มึงเวลแปดอะ